สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูต้มยำไก่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะทำเมนูต้มยำไก่นะคะ ได้มาสองขาเนาะค่ะ สะโพกติดน่องเนาะ อันนี้ก็เป็นข่า ต้มน้ำไว้แล้ว ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้ตะไคร้ค่ะ ทุบแล้วนะคะ จะใส่ไปแบบนี้เลย ใบมะกรูด วันนี้ไม่มีรากผักชีค่ะ ทุกคน ไม่ได้ใส่ ไม่เป็นไรเนาะ ใส่ลงไป แล้วก็เดือดแล้วก็จะตามไปด้วยไก่นะคะ จะใส่มะเขือเทศเนาะ อันนี้คือพริกนะคะ ทุกคน พริกที่เป็นพริกเหมือนกับพริกหยวก แต่ว่ามันนี่นะ มันเผ็ดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ คือเพื่อนเขาปลูกอะค่ะ ที่สวนเป็นลูกกลมๆแบบนี้เนาะ เหมือนแอปเปิล คือค่อนข้างเผ็ด แต่ว่ามีเด็กนะคะ ทานก็เลยจะไม่ใส่เยอะ จะไม่ใส่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวให้นี่เดือดก่อน เดี๋ยวก็จะตามไปด้วยไก่ค่ะ แบบนี้ก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะทุกคน เนื้อเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะ ลดราคาแล้วนะคะ 8 ดอลค่ะ ประมาณ 160 บาท ถ้าไม่ลดก็ประมาณ 200 ค่ะ ให้เขาเดือดก่อนแล้วปรุงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะช้อนฟองออกนิดนึงนะคะทุกคน ฟองที่เขาแบบอันนี้ นิดนึงค่ะ ก็จะปรุงค่ะ ปรุง อันนี้ผงรสดีนะคะ ผงรสดี ใส่ลงไป จะใส่ชูรสนิดนึงนะคะทุกคน ชูรสนี่คือชูรสนะ โอเค จะใส่น้ำปลา โอเค ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ ไม่มีเห็ด ไม่มีอะไรก็จะใส่แค่นี้แหละค่ะทุกคน มันก็อร่อยนะคะ อร่อยอีกแบบนะคะ คือไม่มีที่ไม่ใส่เนี่ย ไม่ได้ไปตลาด ใส่พริกลงไป 1 เม็ด แล้วก็พริกหวานนี่แหละ แดงๆเลย ไก่นี่แบบชิ้นใหญ่อยู่แล้วนะทุกคน ก็จะอร่อย <laughs> เนื้อเยอะ น้ำก็จะหวานนะคะ สมุนไพรก็เยอะอยู่ ไม่มีรากผักชีไม่เป็นไร โอเคค่ะทุกคนนะ ก็พอเขาสุกแล้วนะ ก็ชิมรสชาตินะคะ เราก็ปรุงแค่นี้แหละ ปรุงแค่น้ำปลา ก็ไม่ใส่น้ำตาล จะทำแบบจืดๆ แบบอะไรนะ น้ำแกง ไม่ใช่แกงน้ำข้นอะ แกงน้ำใส <laughs> ต้มยำน้ำใสค่ะ ต้มยำไก่นะ ต้มยำน้ำใส ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็จะใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไป บีบมะนาว โอเค เสร็จแล้วชิมรสชาตินะคะ ตามใจคนกินเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ต้มยำไก่นะคะ โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ